โรงเรียนวัดนันทาราม ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน โรงเรียนวัดนันทาราม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสันทราย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงใหม่เขตสาม มีพื้นที่หกไร่ สี่สิบสี่ ตารางวา มีนายเสน่ห์นกแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูและบุคลากร โรงเรียนวัดนันทาราม มีครูและบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน ครูผู้สอน สิบสาม คน ครูจ้างสอน สองคน ครูพี่เลี้ยง หนึ่งคน พนักงานบริการ หนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน โรงเรียนวัดนันทาราม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐาน จัดการด้านเทคโนโลยีสู่การเรียนรู้ ควบคู่ดนตรีพื้นเมือง คำขวัญของโรงเรียน ระเบียบ วินัย จริงใจช่วยเหลือส่วนรวม ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรม นำการศึกษา เพื่อพัฒนาชีวิต สีของโรงเรียน แดง ขาว